เราจะไป Hotel Mystays กันนะคะ ก็เดี๋ยวเราต้องไปประตูหนึ่งตรงไปนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวา แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์กันไปก่อนเฮ้ยออกมาจากลิฟต์ก็จะธรรมชาติแบบนี้เลยสวยมาก
เปิดแบบไหมอ่ะ ทางหนึ่งมันอยู่นู่นไงประตูหนึ่งอ่ะ นั่นนะ ไป
อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะคะโคโรชิ
เดี๋ยวมีไฟแดง
โคโรฮิระบาชิ station อันนี้เป็นโรงแรม Hotel Mystays มาถึงแล้ว เดินไม่ยากนะ ถ้ามองไปตรงนู้นนู่นนู่น เห็นศาลเจ้าอยู่ทางฝั่งนู้นไหม ตรงนู้นแดงๆ
แดง
แล้วเราเดินตรงขึ้นไปอีกนิดนึงใช่ไหมก็จะเป็น station แล้วเนาะอ่าแค่นี้เราก็เดินมาแป๊บเดียวอากาศเย็นๆสบายๆ แล้วดูข้างทางจะแบบเป็นอะไรที่เขียวๆ เซซามิจงเปิดเร็วเซซามิจงเปิด ว้า แหมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นห้องโถงอย่างนี้เลย ก็สรุปสี่คืนตกคนละ สามพันแปดร้อยสิบสองบาทห้าสิ่บสตางค์ก็โอเคนะ
ใช
ได้อยู่
ถูกไงไม่แพง
อันนี้เหมือนจะว่าเป็นเสน่ห์ของ Mystays ก็ใช่นะคะ ก็คือว่าเขาจะมีตรงนี้เป็นพวกของที่อยู่ในห้องน้ำอ่ะ เราต้องลงมาหยิบเอง ได้มาแล้ว ตอนนี้เราจะพามาที่ห้องก่อน นี่เปิดเข้ามาเลย ชุบ วางก่อนนะ เมื่อกี้เราแอบเข้ามาแล้วแหละเรื่องของเรื่อง ก็จะมีกระจกอยู่ตรงนี้ให้เราบอกว่าเช็คว่าวันนี้แต่งตัวเป็นยังไงใช่ป่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นห้องเก็บตัวเองก็ถึงเวลาจะนอนก็ แขวนไปปะอ่ะ อันนี้ถ้าใครสงสัยใช่ไหมมันคือเวลาที่เราไปกินพวกเนื้อย่างอย่างเงี้ยแล้วมันกลิ่นเหม็นนะก็ให้ฉีดใส่เสื้อ มันจะช่วยทำให้แบบว่าเออกลิ่นดีขึ้น ตรงนี้ก็จะมีแบบรองเท้าใส่ออกไปข้างนอก ใช่นะอย่าเชื่อ อ่ะทีนี้มาดูตรงนี้มั่ง ตู้เย็นมี เหมือนฝั่งเนี้ย แต่ว่าไม่มีช่องทำน้ำแข็ง มีว่าเออมีช่องทำน้ำแข็งอันนี้ใส่ไอติมได้
ดีจัง
เพราะบางทีถ้าแบบมาญี่ปุ่นอ่ะ บางบางโรงแรมเขาก็มีตู้เย็นแต่ไม่มีช่องใส่น้ำแข็ง มีตู้เซฟด้วย มีกาน้ำร้อน มีนี่ น้ำชา ที่ชาร์จ
โอ้
อ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่มันจะมีที่ชาร์จ แล้วก็ ดีมากดีมาก แล้วก็นี่มีโซฟาที่นั่งตรงนี้ด้วย คือ ก็มาเล่นตรงนี้ได้ แล้วก็มีเพลงสองเปีย ติ้งติ้งติ้ง มันไม่ได้ขนาดนั้นปะอยากเด้งแบบที่ลงมาแล้วแบบกิ้งกิ้งอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็มีชุดนอนคือแบบถ้ามาญี่ปุ่นชุดนอนไม่ต้องไม่เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นที่ต้องเอามานะ ให้มันหนักกระเป๋าเขาจะมีให้ มาดูห้องน้ำกันดีกว่า ไฟเปิดอย่างนี้นะ โอเคเรามาดูห้องน้ำกันห้องน้ำหรูใช้ได้เลย ผ้าเช็ดตัวมีให้ผ้าเช็ดผมมีให้ไดร์มีอันนี้ สาขาชินจูกุไม่มีให้นะ แต่ว่าที่นี่มีเราสามารถหยิบเพิ่มได้เองด้วยมีแก้วน้ำมีสบู่แล้วก็แชมพูสระผม ครีมนวดอาบน้ำมีให้อ่างก็โอเคเลยซึ่ง ขอบอกว่าลงไปนอนได้สบายมาก ต่อคืนละเท่าไหร่นะ
เก้าร้อยหกสิบบาท
ต่อคนเก้าร้อยหกสิบบาทต่อคนเราว่ามันโอเคมากเลยนะ
อือฮึติดสถานีรถไฟด้วย
ใช่เดินมาไม่ไกลแล้วเดี๋ยวพาไปดูข้างนอกก็มีอะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้เราก็ คือตก โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูที่อื่นกันไป